สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชมนทุมมา ขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในงานเกาะลอย Fun Fest ค่ะ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเลิงจาน จัดกิจกรรมเกาะลอย Fun Fest ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณเกาะลอยศรีหนองจิก ตำบลแก่งเลิงจาน จังหวัดมหาสารคาม เพื่อพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยววิถีชุมชน นายประเด็นพลเหลา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเลิงจาน ได้พูดถึงที่มาของโครงการเกาะลอย Fun Fest ว่ามีจุดประสงค์หรือนโยบายคือ เรามีสถานที่ที่เป็นแหล่งธรรมชาติเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เกาะลอยศรีหนองจิก มีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวที่อยากจะให้ตำบลแก่งเลิงจาน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับประเทศ ด้านพี่น้องชาวบ้านหนองจิก หมู่หก หมู่สิบ และหมู่สิบห้า ยังมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ชาวบ้านที่มีร้านค้าก็จะนำสินค้าเข้ามาขาย เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้มีการหมุนเวียนเงิน สามารถเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชน ด้านนางทิพย์สุคนปทุมพร ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเลิงจาน ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงที่มาของงานว่า ได้เริ่มมาจากช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้ทำข้อตกลงกับองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเลิงจาน เพื่อให้ชาวบ้านมีโอกาสที่จะสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชุมชน จึงพยายามสร้างนโยบายตลาดสีเขียว วัตถุประสงค์คือ อยากให้ชุมชนมีอัตลักษณ์ท้องถิ่น ซึ่งถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ และยังครอบคลุมถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และการท่องเที่ยวไร้ขยะ ชาวบ้านชุมชนศรีหนองจิกได้กล่าวว่า อยากให้มีการจัดกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในหมู่บ้านให้เจริญเติบโต สินค้าตะกร้าที่สานจากกลุ่มคนพิการเป็นสินค้าโอท็อปที่สร้างอาชีพให้แก่คนในชุมชน และยังได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มาให้ความรู้เรื่องของการจักสานและงานฝีมืออื่นๆ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเมธีพิริยาการนนท์ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจการนิสิตและพัฒนาทรัพยากรบุคคล คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์กล่าวว่า กิจกรรมเกาะลอย Fun Fest เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่ทางมหาวิทยาลัยส่งเสริมให้คณะสถาปัตย์ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชน โดยกิจกรรมนี้เกิดจากการที่ประชาชนในพื้นที่ทำเส้นทางท่องเที่ยวและเส้นทางจักรยาน เพื่อผลักดันกิจกรรมพัฒนาพื้นที่สาธารณะของตนเอง ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว โดยเป้าหมายของโครงการคือ ต้องการให้เกิดการต่อยอดพัฒนาส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชน ซึ่งขับเคลื่อนด้วยตัวชุมชนเอง แต่ทางมหาวิทยาลัยจะเป็นที่ปรึกษาให้ ในอนาคตโครงการนี้จะมีการพัฒนามากยิ่งขึ้น การจัดงานครั้งนี้ถือว่าเป็นก้าวแรกของการนำทางประชาสัมพันธ์ ให้ผู้คนเข้ามาทำความรู้จักกับชุมชนมากยิ่งขึ้น ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิพัทราหันภารองคณบดีฝ่ายแผนพัฒนาการศึกษา คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์กล่าวว่า โครงการนี้เราพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวและกิจกรรม เพื่อผลักดันให้ทางชุมชนทำกิจกรรมที่เราศึกษา และวางแผนเอาไว้อย่างต่อเนื่อง การแก้ไขปัญหาในชุมชน เพื่อพัฒนากิจกรรมในพื้นที่ให้มีความโดดเด่น รวมถึงการพัฒนาสินค้าในชุมชน เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างธุรกิจในพื้นที่นั้นๆ อีกด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรณีบุญชัย คณบดีคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม และอาจารย์ดรมายุรีนาสาคาร รองคณบดีคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม ฝ่ายพันธกิจสากลและการสื่อสารองค์กร ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าเกาะลอย Fun Fest เป็นโครงการแนวทางการออกแบบพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยววิถีชุมชน โดยเฉพาะแก่งเลิงจาน ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นโครงการที่ต่อยอดโดยคณะสถาปัตย์ คณะการท่องเที่ยว และคณะมนุษยศาสตร์มาดำเนินการร่วมกันเพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว ทางด้านอาจารย์อิสเรศสุขเสนี อาจารย์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์กล่าวถึงกิจกรรมนี้ว่า โครงการนี้มีมาเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้ว เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยสร้างจากรากฐานของชุมชน ให้ชุมชนสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเอง ซึ่งไม่ได้มีการเข้าไปยัดเยียดหรือชี้นำ เพียงอยากสนับสนุนให้เกิดความยั่งยืน และสร้างให้ชุมชนมีตัวตนขึ้นมาด้วยตัวเอง ดิฉัน นางสาวนิชมนทุมมา รายงาน